โย สวัสดีครับผม จากคุณสรยุทธ์นะครับ ขณะนี้ผมได้อยู่บริเวณ หมู่บ้านหนึ่งนะครับไม่ระบุชื่อดีกว่า ได้ทำทางแนวกั้นนะครับมาดูกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวกั้นนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นแก่ตัวหรือว่า เพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรือส่วนตัวนะครับ ไม่อยากจะบอกว่าผมอยู่หมู่บ้านนี้แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนแล้วก็ไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะกั้นไม่ให้ผมเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าหมู่บ้านกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับคู่ชีพ รายงานสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณลาดพร้าววังหินนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ น้ำท่วมค่อนข้างจะสูง ประมาณเข่า นะครับหน้าถนนลาดพร้าววังหิน เดี๋ยวเราขับรถกันไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยวซ้ายไม่ได้นะครับต้องเลี้ยวขวาไปทาง แยกวังหินนะครับตอนนี้หน้าหมู่บ้านผมไม่สามารถไปได้ ต้องถัดมาอีกหนึ่งด้านนะครับ และนี่ก็คือทางเข้าหมู่บ้านอีกหนึ่งทางนะครับที่โดนปิดกั้น และนี่ก็ขายทรายนะครับถุงละ35 บาทวันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ น้ำท่วม ครับตอนนี้มีรถเข้าหมู่บ้านนะครับ อันนี้วังหินซอย 48 ครับผม กำลังเลี้ยวขวามุ่งหน้าแยกวังหินนะครับ น้ำท่วมครับอันนี้ปั๊มน้ำมันนะครับปตท.แยกวังหิน ขณะนี้ปิดทำการแล้วนะครับไม่สามารถให้บริการได้ ปั๊มเชลนะครับปิดแล้ว เตี๋ยวเนื้อโกยีข้าวผัดปูเจ๊งครับงวดนี้เจ๊ง ด้านขวามือนะครับ นี้ร้านซงครับร้านซง ก็มีจุดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ นี่คือแยกวังหินนะครับ ก็ต้องเข้าซอยนี้นะครับลาดพร้าว 82 วังหิน นี่คือภาพเหตุการณ์จริงนะครับของสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณลาดพร้าววังหิน มีรถซูมารุเล็กนะครับต้องวิ่งผ่านทางเข้าหมู่บ้านอมรพันเก้า ซึ่งตอนนี้หมู่บ้านอมรพันเก้านะครับน้ำก็ท่วมนะฮะแต่ว่าเป็นท่วมบางพื้นที่ ขอจบรายงานแค่นี้ก่อนนะครับคุณสรยุทธ์